ประเทศไทยอ่ะจริงๆอ่ะคืออาหารรู้กันอยู่แล้วว่าอาหารเนี่ยขึ้นชื่อนะแล้วก็เทศกาลต่างๆก็น่าท่องเที่ยวอย่างนี้ร้านอาหารก็มีหลายร้านให้เลือกนะคะแล้วล่าสุดคุณผู้ชมคะทางนิตยสาร
ค่ะ
CEOWORLD ค่ะเขาได้รวบรวมรายชื่อประเทศนะคะที่ดีที่สุดที่เราควรไปเยือนสักครั้งหนึ่งในชีวิตจากการจัดอันดับนะคะผู้อ่านในเว็บไซต์ค่ะแสดงความคิดเห็นมากกว่า สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน คนนะคะเขาจัดอันดับในปี สองพันยี่สิบสี่ เขาบอกว่าประเทศไทยติดอันดับที่หนึ่งค่ะจาก หกสิบเจ็ด
อืม
ประเทศทั่วโลกเลยนะคะด้วยคะแนน
ค่ะ
เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งห้า หลังจากนั้นก็จะเป็นกรีซค่ะ หกสิบเจ็ดจุดยี่สอง นะคะแล้วก็อินโดนีเซียค่ะ หกสิบห้าจุดหนึ่งห้า ทั้งหมดเนี่ยมีสิบ สิบ อันดับด้วยกันนะคะที่ถูกเสนอชื่อเข้ามา
ค่ะ ซึ่งนิตยสาร CEOWORLD เนี่ยนะคะ ยังให้คำอธิบายเพิ่มเติมสำหรับประเทศไทยด้วยนะคะ
ค่ะ
ว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความหลากหลายและมากด้วยสิ่งที่น่าสนใจค่ะเช่น
จริง
สถานบันเทิงยามค่ำคืน
ค่ะ
อาหารก็เป็นเอกลักษณ์และอร่อย
ที่สุด
พร้อมทั้งยังมีศิลปะด้วยนะคะ รวมไปถึงยังมีวัดวาอารามที่มากไปด้วยวัฒนธรรมสวยงาม ผนวกกับแหล่งช้อปปิ้งนะคะ ที่มากมายทั้งตามห้างสรรพสินค้าแล้วก็ตลาดกลางคืนด้วยค่ะ
อืม ใช่ค่ะแล้วเที่ยวได้เยอะมากเลยนะไทยจะขึ้นเหนือล่องใต้ทะเลภูเขามีครบเลยค่ะแล้วก็โบราณสถานอะไรเงี้ยของไทยก็น่าสนใจมากๆนะคะก็ยังไงก็ Welcome to Thailand นะคะ